สองข้างเลย
สวัสดีค่ะมื้อนี้วันที่ 30 ธันวาคม 2564 ค่ะ พบกับอูซางบอยมหาสารคามค่ะมื้อนี้ลากพ่วงรถไถคันนี้มาส่งลูกค้าอยู่บ้านเพียฟ้านค่ะ ตำบลสาวัตถีอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นจ้า
เวลาดำข้างในละเอียด เพิ่นสอนกับชื่อไว้แน่ล่ะ
ลูกค้าเพิ่นสั่งเป็นรุ่นล้อเดียวดัมมือค่ะ สเปคของพ่วงคันนี้กว้างอยู่ที่เมตร70 จ้ายาวที่
ต้องให้มันแน่นครับ แล้วก็ยกเลยครับ
3 เมตรค่ะ สูงที่เมตรหนึ่งค่ะ คันนี้เป็นรุ่นดัมมือ ช่วงล่างใส่
แล้วก็โดนไม่โดนพื้น
คันนี้ใส่เพลาของ Big M ค่ะ แล้วก็จะใส่เหล็กรางน้ำหนา C เป็นโตเซตซี่ค่ะ
จะเป็นตัวค้ำ
เสริมด้วยรางน้ำหนา 3 ข้อของอูซางบอยก็จะเป็นแนวตรงประมาณนี้ค่ะ เวลาเลี้ยวจะได้ประมาณ 90 องศาเลี้ยวจะบ่ติดล้อรถไถค่ะ
เวลาเราจอดตรงนี้ที่โล่งๆนะครับ
แล้วก็
ทำอย่างนี้เลยครับทำความสะอาดมัน
กระทะจะเป็นกระทะไม้ขอบ15เป็นยางเปอร์เซ็นต์ค่ะ
เวลาน้ำ มันจะไม่เป็นสนิม ส่วนราวบน
คันนี้ใส่ได้อยู่ที่มันสำปะหลังประมาณ 3 ตันถึง 4 ตันค่ะ ส่วนอ้อยลูกค้ารีวิวมาใส่ได้ประมาณ 3 ตัน 6 ค่ะ FC คนใดที่ติดตามคลิปวิดีโอของอูซางบอยมหาสารคามอยู่ยังบ่ทันได้มีค่ะกะ โทรเข้ามาสอบถามซางบอยได้จ้าเบอร์โทรซางบอย 0623417441 ค่ะ
ราวบนก็ถอดออกได้เลย
ของอูซางบอยจะเปิดขางได้แบบนี้ทุกขั้นและกะทุกรุ่นค่ะบ่ว่าจะเป็นรุ่นดำหรือบ่ดำล้อเดียวหรือล้อคู่กะถอดแบบนี้ได้เบิดค่ะล่าบนกะถอดได้ซางบอยจะ เฮ็ดน็อตแบบนี้ให้ฝั่งละ2โต กันสะเทือนค่ะ
ไปเลย
ใส่งานง่ายๆค่ะของอูซางบอย
แล้วก็คลายน็อตออก
ลูกค้าวันสร้างด้านในสีส้มใน สีฟ้าค่ะด้านนอกสีฟ้า
อันนี้ก็ถอดออกได้เลยครับ แล้วเราคน ต้องทำนี่นะครับเวลา พอมันเต็มฝั่งนี้แล้วก็เอาฝั่งนี้ขึ้นปิด
ไม่ได้ย่นขึ้นเลยจ้ะ
แม่นี่ครับ
ใช้งานง่ายค่ะของอูซางบอยลูกค้าบ่ต้องแบบโยนมันสำปะหลังทิ้งไว้ค่ะถอดออกก่อน
พอฝั่งนี้เต็มแล้วก็ปิด อันนี้3 ตัน 5 4 ตันใส่ได้ครับเขาใส่อ้อย
นี่ค่ะเปิดขางตามคลิปเลย
อยู่ บ้านหมู่ตกอ่าง3 ตัน 6ครับ ใส่อ้อย
มันได้ร่างแก้เขามันพอดี
ครับ
ของอูซางบอย
แต่เขาก็ประมาณ
36,000 ค่ะคันนี้
3 รุ่น 3รุ่น
มีบันไดมีหมวกค่ะ มีกล่องเครื่องมือ เดี๋ยวเราไปชมคลิปวิดีโอหน้าดีกว่าค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ